กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า Mission Impossible Rogue Nation เมื่อองค์กรลับของรัฐบาลต้องเผชิญหน้ากับองค์กรลับใต้ดิน เพื่อแย่งเอาข้อมูลลับระดับชาติ การเผชิญหน้ากันระหว่างสุดยอดสายลับอย่างอีธาน ฮันต์กับสายลับนักวางแผนอย่างโซโลมอนเลนจึงอุบัติขึ้น เมื่อสุดยอดสายลับทั้งสองมาเจอกัน ใครจะอยู่ ใครจะไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังผมสปอยกันเลย คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ เริ่มเรื่องมาก็เจอกับองค์กรลับของรัฐบาลที่มีชื่อว่า IMF กำลังปฏิบัติการต่อต้านผู้ก่อการร้ายอยู่ ภายในทีมประกอบไปด้วย เบนจี้ เป็นสายลับด้านไอที แบรนด์เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ IMF ลูเทอร์ เป็นเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคของ IMF และอีธาน ฮันท์เป็นสายลับมือพระกาฬของ IMF ภารกิจต่อต้านผู้ก่อการร้ายในครั้งนี้ก็สำเร็จและผ่านไปได้ด้วยดี ต่อมาอีธานได้มาที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ เพื่อมารับภารกิจใหม่ในร้านขายแผ่นเสียงแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นสายลับคนหนึ่งก็ได้ยื่นแผ่นเสียงให้กับอีธาน ในขณะที่อีธานกำลังฟังภารกิจในห้องลองแผ่นเสียง เนื้อหาภายในภารกิจก็เกี่ยวข้องกับองค์กรลับที่ชื่อว่า Syndicate แต่หลังจากเนื้อหาของภารกิจเล่นไปได้สักพัก ก็กลายเป็นว่าเป็นวิดีโอที่องค์กร Syndicate แอบเอามาเปลี่ยน ก่อนที่จะมีแก๊สถูกปล่อยเข้าไปในห้อง พร้อมกับล็อกห้องเอาไว้ อีธานจึงมองออกมาด้านนอก ก็เห็นผู้ชายใส่แว่นผมสีขาว ยืนจ่อปืนใส่สายลับผู้หญิงคนหนึ่งก่อนที่เขาจะลั่นไก ส่วนแก๊สที่ถูกปล่อยออกมาก็เป็นแก๊สยาสลบทำให้อีธานสลบไป ในขณะเดียวกันฮันลี่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ CIA ได้กล่าวในที่ประชุมว่าต้องการยุบหน่วยงานของ IMF เนื่องจากเหตุการณ์ระเบิดในเคมลินเป็นปฏิบัติการของ IMF ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับมันอยู่ใน Mission Impossible ภาค 4 ครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนัก ส่วนแบรนด์เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ IMF ก็ได้แต่ตอบว่าเขาไม่สามารถพูดหรือชี้แจงได้ถ้าไม่มีคำสั่งของรัฐมนตรี ตัดภาพมาที่อีธาน ตอนนี้ก็ถูกใส่กุญแจมือและผูกติดกับเสา แล้วกลุ่มผู้ก่อการร้ายก็เดินเข้ามา หนึ่งในนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่มองอีธานแปลกๆ ในขณะที่อีธานกำลังจะถูกทรมาน ผู้หญิงคนนั้นก็โยนกุญแจให้กับเขา แล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันจัดการคนร้ายที่อยู่ในห้องจนหมด หลังจากนั้นทั้งคู่ก็หาทางหนี แต่ในขณะที่กำลังหนี ผู้หญิงคนนั้นก็ได้บอกให้อีธานหนีต่อไป ส่วนเธอยังหนีไปไม่ได้ แล้วเธอก็วิ่งกลับเข้าไป โดยทำทีว่าอีธานฮันหนีไปได้เพราะเธอพลาดเอง ต่อมาอีธานได้ติดต่อไปหาแบรนด์ก่อนที่จะพบว่า หน่วยงาน IMF ตอนนี้ถูกยุบไปแล้ว หลังจากนั้น อีธานจึงได้หายตัวไปอย่างลับๆ เพื่อรอดูสถานการณ์และรวบรวมข่าว ส่วนฮันลี่ที่สั่งยุบหน่วย IMF ก็ได้ไปถามแบรนด์ว่าอีธานอยู่ไหน แบรนด์ก็ตอบว่าเขาไม่รู้ เขารู้แต่เพียงว่าอีธาน ฮันท์กำลังตามหาองค์กรลับที่ชื่อว่าซินิเคต ฮันลี่ก็ได้พูดว่าซินิเคตมันไม่มีจริง มันเป็นเรื่องที่อีธาน ฮันท์แต่งขึ้น เพื่อจะได้ให้ IMF ได้อยู่ต่อไป ส่วนสถานะของอีธานตอนนี้ เขาคือคนร้ายที่ระเบิดเคมลิน ที่ CIA กำลังตามจับ ส่วนแบรนด์หลังจากที่ IMF ถูกยุบ เขาก็ได้มาอยู่ที่ CIA 6 เดือนผ่านไป CIA ก็ยังพยายามตามจับอีธาน แต่ก็ไม่เคยพบตัวเขา ส่วนในห้องของอีธานที่คิวบา ที่หน่วย CIA บุกเข้าไป ก็เจอแต่แผนที่และข้อมูลที่อีธานหามา เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นเป้าหมายของซินดิเคตแปะเอาไว้ ซึ่งในตอนนั้น อีธานได้เดินทางไปปารีสเรียบร้อยแล้ว ตัดภาพมาที่เบนจี้ อดีตเพื่อนร่วมทีมของอีธาน จู่ๆเบนจี้ก็ได้รับจดหมายให้ไปร่วมงานแสดงโอเปร่าที่เวียนนา แต่ก่อนที่เขาจะได้อ่านอะไร เขาก็ถูกฮันลี่คุมตัวเข้าเครื่องจับเท็จ แล้วถามว่าเขามีส่วนช่วยเหลืออีธานหรือไม่ เบนจี้ก็ตอบว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นอะไร และเขาก็ไม่ได้ติดต่อกับอีธานนานแล้ว และเบนจี้ก็ผ่านเครื่องจับเท็จของฮันลี่มาได้ ในเวลาต่อมาเบนจี้ก็ได้เดินทางมาที่เวียนนาประเทศออสเตรเลีย เมื่อไปถึงเบนจี้ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งโยนซองเอกสารให้กับเขา ภายในซองก็มีแว่นตาอันหนึ่ง พอเบนจี้สวมแว่น เขาก็ได้ยินเสียงอีธานที่ติดต่อเข้ามา แล้วอีธานก็บอกว่าเราจะไม่เจอกันเพื่อความปลอดภัยของเบนจี้ แล้วอีธานก็ได้ส่งรูปผู้ชายใส่แว่นผมสีขาวให้เบนจี้ และขอให้เบนจี้ช่วยหาผู้ชายคนนี้ แล้วติดเครื่องติดตามตัวให้หน่อย เมื่อเสร็จงานนี้เบนจี้ก็ต้องบินกลับไปทำงานตามปกติ ที่เหลืออีธานจะจัดการเอง ต่อมาที่โรงโอเปร่า เบนจี้บอกกับอีธานว่าเขาเห็นรัฐมนตรีต่างประเทศของออสเตรเลียมาด้วย และมันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ ที่ผู้ก่อการร้ายที่อีธานตามหา จะมาที่โรงโอเปร่าที่เดียวกันแบบนี้ ต่อมาเบนจี้ก็เห็นคนต้องสงสัยผ่านกล้องวงจรปิด เขาจึงบอกอีธานไป แล้วอีธานก็ออกตามหาคนที่น่าสงสัยคนนั้น และเดาว่าน่าจะเป็นมือสังหารที่แอบเอาปืนซ่อนเข้ามาในรูปแบบของฟุต ในเวลาต่อมาอีธานก็ได้จัดการมือสังหารไปหนึ่งคน แต่เขาก็เห็นมือสังหารอีก2คน ที่กำลังเล็งปืนไปที่รัฐมนตรีต่างประเทศ และหนึ่งในมือสังหารก็คือผู้หญิงที่ช่วยเขาไว้เมื่อตอนต้นเรื่อง อีธานไม่รู้ว่าจะยิงมือสังหารคนไหนดี จนสุดท้ายเขาตัดสินใจยิงใส่ไหล่ของรัฐมนตรีต่างประเทศคนนั้นทำให้ล้มลง เพื่อให้มือสังหารยิงพลาดเป้า หลังจากเหตุการณ์การลอบสังหารรัฐมนตรีต่างประเทศเกิดขึ้น ตำรวจก็ได้ปิดล้อมโรงโอเปร่าเอาไว้ ในขณะที่อีธานกำลังหนีออกจากโรงโอเปร่า เขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนนั้น ทั้งคู่จึงหาทางหนีร่วมกัน ซึ่งเธอก็ได้บอกชื่อกับอีธานว่า เธอชื่อว่าอีซ่า ในเวลาต่อมาขณะที่รถของรัฐมนตรีต่างประเทศที่มุ่งหน้าไปโรงพยาบาลก็เกิดระเบิดเพราะถูกวางระเบิดเอาไว้ หลังจากนั้นเบนจี้ได้ขับรถมารับอีธานเพื่อหลบหนี อีธานจึงได้พาอีซ่าขึ้นรถมาด้วย ขณะอยู่บนรถ อีธานก็เริ่มสอบสวนอีซ่า อีซ่าก็ได้บอกว่าเธอเป็นสายลับของประเทศอังกฤษที่แฝงตัวเข้าไปในองค์กรซินดิเคตครั้งก่อนที่เธอช่วยอีธานเอาไว้ทำให้องค์กรซินดิเคตไม่ไว้ใจเธอ เธอจึงต้องมาทำภารกิจลอบสังหารรัฐมนตรีต่างประเทศ เพื่อให้องค์กรซินดิเคตกลับมาไว้ใจเธออีกครั้ง ส่วนมือสังหารชายสองคนนั้น ถูกส่งมาจับตาดูเธอ ถ้าเธอไม่สังหารรัฐมนตรีต่างประเทศ คนหนึ่งก็จะลอบสังหารแทน และอีกคนหนึ่งก็จะสังหารเธอ ในระหว่างที่อีธานฮันต์กำลังสอบสวนอีซ่า ก็มีรถของซินดิเคตขับตามมา อีซ่าจึงแกล้งทำเป็นกระโดดลงจากรถทำให้กลุ่มของซินดิเคตเลิกขับรถตาม ตัดภาพมาที่ CIA ฮันลี่เห็นรถของรัฐมนตรีต่างประเทศของออสเตรเลียเกิดระเบิด ประกอบกับที่เบนจี้ไปออสเตรเลียเพื่อไปฟังโอเปร่าพอดี ซึ่งมันเป็นสถานที่เดียวกันที่เกิดระเบิดทำให้ฮันลี่สงสัยว่าอีธานเริ่มลงมืออีกครั้งแล้ว ส่วนอีธานได้พาเบนจี้มาหลบที่ฐานลับของเขา พร้อมบอกว่าเหตุการณ์ลอบสังหารบุคคลสำคัญ หรือเครื่องบินตก หรือโรงงานระเบิดในช่วงเวลาที่ผ่านมา เป็นฝีมือของ Syndicate ซึ่งเป็นองค์กรลับที่เหมือนกับหน่วยงานต่อต้าน IMF และผู้นำขององค์กรนี้ก็คือผู้ชายใส่แว่นคนนั้น หลังจากนั้นอีธานกับเบนจี้ได้ตกลงกันว่า พวกเขาจะช่วยกันสืบหาข้อมูลต่างๆ จากตัวของอีซ่า โดยลิปสติกของเธอที่เธอทิ้งเอาไว้ ก่อนที่เธอจะโดดลงจากรถไป ซึ่งมันก็คือแฟลชไดรฟ์ข้อมูลในแฟลชไดรฟ์เป็นข้อมูลของอาคารเก็บข้อมูลดิจิทัลในโมร็อกโก อีธานกับเบนจี้จึงออกตามหาอีซ่าที่โมร็อกโกจนเจอ ส่วนแบรนด์ได้ขอให้ลูเทอร์มาช่วย เพราะฮันลี่ตามจับอีธานไม่ได้ เขาจึงได้ออกคำสั่งวิสามัญได้ทันทีถ้าเจอหน้า ส่วนลูเทอร์ก็พูดกับแบรนด์ว่า เขาเป็นเพื่อนกับอีธานมานาน และเขาไม่ไว้ใจแบรนด์ที่ตอนนี้ทำงานให้กับ CIA เขารับปากว่าจะช่วย แต่ถ้าเขาสงสัยแบรนด์เมื่อไหร่ เขาจะจัดการแบรนด์ทันที ตัดภาพมาที่อีซ่า อีธานและเบนจี้ อีซ่าบอกว่าชายใส่แว่นคนนั้นชื่อว่าโซโลมอนเลน เขาเป็นคนสร้าง Syndicate และเป็นสายลับของอังกฤษในองค์กร Syndicate มันเป็นองค์กรทดลองที่สั่งยุบไปแล้ว แต่ตอนนี้กลายเป็นองค์กรลับที่ไม่ขึ้นตรงกับใคร เลนมีชื่อสายลับทั่วโลก แต่รายชื่อเหล่านั้นถูกลูกน้องคนหนึ่งของเขาขโมยไป แล้วเอาไปเก็บไว้ในอาคารเก็บข้อมูลดิจิทัลความปลอดภัยสูง หลังจากนั้นลูกน้องคนนั้นก็เสียชีวิต เลนจึงได้ส่งเธอไปเอาข้อมูลรายชื่อสายลับกลับมาให้เขา ซึ่งเธอก็บอกเลนไปว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาข้อมูลออกมา เพราะอาคารแห่งนี้เป็นอาคารดิจิทัลความปลอดภัยสูงระดับทหาร ระบบเป็นออฟไลน์ทั้งหมด การจะเข้าไปได้มีช่องทางเดียวคือเข้าทางด้านหน้า มีสแกนลายนิ้วมือ รหัสผ่านอีก 3 ชุด และระบบชั้นสุดท้าย คือการวิเคราะห์ลักษณะการเคลื่อนไหวของมนุษย์ ซึ่งแต่ละคนลักษณะท่าทางการเดินจะแตกต่างกันไป ซึ่งมันฝึกปลอมแปลงไม่ได้ ทางเดียวที่เบนจี้จะผ่านเครื่องนี้ได้ คือให้อีธานเอาการ์ดข้อมูลการเคลื่อนไหวของเบนจี้ไปใส่ในฐานข้อมูลของระบบ ซึ่งเป็นถังของเหลวเย็นที่ซ่อนอยู่ใต้ดินอีกที ทางที่อีธานต้องเข้าไปคือช่องปล่อยน้ำจากโรงงานไฟฟ้า และในช่องนี้มีเครื่องตรวจจับโลหะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอีธานจะต้องดำน้ำทำภารกิจนี้ โดยปราศจากถังออกซิเจนให้ได้ 3 นาทีเป็นอย่างน้อย ตัดภาพมาที่ลูเทอร์กับแบรนด์ลูเทอร์ได้ทำการค้นหาตำแหน่งของอีซ่าจากรูปสเก็ตของอีซ่าที่อีธานทิ้งเอาไว้ในห้องที่คิวบา และในที่สุดลูเทอร์กับแบรนด์ก็ได้รู้ว่าอีซ่าเธออยู่ที่คาซาบังกาลูเทอร์ก็ได้บอกว่าอีธานน่าจะกำลังหาตัวเธออยู่ ถ้าเจอเธอก็เจออีธาน ส่วนอีธาน อีซ่าและเบนจี้ก็เริ่มลงมือตามแผนที่วางไว้ เบนจี้เข้าทางด้านหน้าอาคาร พร้อมกับอีธานที่ต้องไปเปลี่ยนการ์ดข้อมูลการเคลื่อนไหวของเบนจี้ ซึ่งในที่สุดภารกิจนี้ก็สำเร็จ อีธานเปลี่ยนการ์ดได้สำเร็จ เบนจี้ผ่านการทดสอบ และเอาข้อมูลรายชื่อสายลับที่เลนต้องการมาได้สำเร็จ แต่ในเวลาต่อมาอีซ่าก็ได้ชิงเอาข้อมูลนั้นไป อีธานจึงตามไล่ล่าอีซ่าเพื่อเอาข้อมูลรายชื่อสายลับกลับคืน ในจังหวะนั้นเอง แบรนด์กับลูเทอร์ที่กำลังตามหาอีธาน ก็ได้เจอกับอีธานและเบนจี้ที่กำลังไล่ล่าอีซ่าอยู่พอดี หลังจากนั้นทั้งสี่ก็ได้ช่วยกันขับรถตามไล่ล่าอีซ่าต่อไป ในเวลาต่อมา อีธานยังคงตามไล่ล่าอีซ่าด้วยรถบิ๊กไบค์พร้อมกับกลุ่มซินดิเคตที่ขับรถตามอีธานมาเหมือนกัน แต่สุดท้ายอีซ่าก็หนีการไล่ล่าจากอีธานได้สำเร็จ พร้อมกับข้อมูลรายชื่อสายลับทั่วโลกไปด้วย หลังจากนั้นอีธานและพวกได้นัดกันมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อมาหาแนวทางต่อไป อีธานได้หันไปถามเบนจี้ว่านายได้ก๊อปปี้ข้อมูลรายชื่อสายลับไว้อยู่ใช่ไหม เบนจี้ก็ตอบว่าแน่นอนฉันก๊อปมันไว้ทำให้ทุกคนโล่งใจที่พวกเขายังมีข้อมูลอยู่ ส่วนอีซ่าเธอกลับมาที่อังกฤษเพื่อเอาข้อมูลที่เธอได้มานั้น เอามาให้หัวหน้าของเธอที่ชื่อว่าแอสลีย์อีซ่าได้บอกกับแอสลีย์ว่าซินดิเคตมีอยู่จริง และนี่ก็คือข้อมูล ตอนนี้ภารกิจเธอจบแล้ว และเธอก็อยากให้แอสลีย์เรียกตัวเธอกลับ แต่แอสลีย์กลับคำไม่เรียกตัวเธอกลับ แถมยังให้เธอไปแฝงตัวในซินดิเคตอีกครั้งทำให้อีซ่าไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ และจำเป็นต้องกลับไปตามคำสั่ง แต่ก่อนที่เธอจะกลับแอสลีย์ได้แอบลบข้อมูลที่เธอเอามาให้ไปเรียบร้อยแล้ว ด้านอีธาน ลูเทอร์เปิดไฟล์ข้อมูลไม่ได้ เบนจี้ก็บอกว่ามันคือกล่องแดง เป็นไฟล์ลับของประเทศอังกฤษ เข้ารหัส 3 ชั้น การที่จะเปิดมันได้ จะต้องมีลายนิ้วมือ สแกนม่านตา และคำสั่งเสียงพูด ซึ่งคนที่จะเปิดข้อมูลตรงนี้ได้ก็มีอยู่คนเดียว นั่นก็คือรัฐมนตรีของอังกฤษ ถึงตอนนี้พวกอีธานก็รู้แล้วว่าจริง ๆ แล้วเลนต้องการให้พวกเขาเอากล่องแดงออกมา และเลนจะต้องไปจับตัวนายกอังกฤษแน่นอน ส่วนอีซ่า เธอได้กลับมาหาเลน และเอาข้อมูลรายชื่อสายลับมาให้ ส่วนเลนก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือกล่องแดง ซึ่งคนที่จะเปิดมันได้ก็มีอยู่คนเดียว นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ หลังจากนั้นลูกน้องของเลนตรวจสอบข้อมูลก็ปรากฏว่าข้อมูลที่อีซ่าเอามาให้ ภายในว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ต่อมาขณะที่อีซ่าเดินอยู่คนเดียว ก็ถูกพวกของอีธานดักและล้อมเอาไว้ อีธานกับอีซ่าจึงมานั่งคุยกันที่ร้านกาแฟ แล้วทั้งคู่ก็ได้รู้ว่าแอชลีย์หัวหน้าของอีซ่าได้ลบข้อมูลในดิสที่เธอเอาไปให้ และตอนนี้ก็มีแต่อีธานเท่านั้นที่ยังมีข้อมูล แบรนด์จึงฉุกคิดได้ว่าถ้ามันเป็นดิสเปล่าทำไมอีซ่ายังออกมาเดินแบบนี้ได้ โดยที่ไม่โดนเลนฆ่า ในจังหวะนั้นอีซ่าก็ได้ยื่นมือถือให้กับอีธาน หลังจากนั้นหูฟังของพวกอีธานก็ถูกคลื่นแทรก แล้วเบนจี้ก็หายตัวไป อีธานจึงดูที่มือถือ ก็เห็นเบนจี้ถูกจับตัวไป อีธานจึงวิ่งตามจะไปช่วย แต่ก็ไปไม่ทัน ส่วนอีซ่าก็ได้หลบหนีจากกลุ่มของอีธานไปได้ หลังจากนั้นเลนได้โทรมาหาอีธานแล้วยื่นข้อเสนอว่าอีธานจะต้องเอาดิสที่ปลดล็อกแล้วมาให้เขาก่อนเที่ยงคืนวันนี้ แลกกับตัวของเบนจี้ ส่วนอีธานก็ยังคงเชื่อว่าอีซ่าแค่โดนเลนใช้มาส่งข่าว เธอไม่ได้มีส่วนร่วมในการจับตัวเบนจี้ไปในครั้งนี้ อีธานก็พูดอีกว่าเราจะต้องจับตัวนายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษ เพื่อมาปลดล็อกดิสนี้ มันเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยเบนจี้ และแผนของอีธานก็เริ่มต้นขึ้น เพื่อล่อให้ฮันลี่มาที่นี่ แบรนด์ได้โทรไปหาฮันลี่และบอกว่า พวกเขากำลังไปที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ หลังจากนั้นแบรนด์ก็ได้เจอกับฮันลี่ที่งานประมูลแห่งหนึ่ง ซึ่งนายกอังกฤษก็มาร่วมงานนี้ด้วย แบรนด์ได้บอกฮันลี่ว่าอีธานกำลังมาที่นี่เพื่อมาจับตัวนายกอังกฤษ หลังจากนั้นฮันลี่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับแอชลีย์ว่านายกกำลังมีอันตราย ซึ่งแอชลีย์นั้นเขาเป็นผอ.ของ MI6 และเป็นผอ.ความปลอดภัยในงาน ต่อมาแอชลีย์ได้พานายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษออกมาจากงานประมูล แล้วไปที่ห้องแห่งหนึ่ง ภายในห้องมีฮันลี่และแบนที่รออยู่ หลังจากนั้นฮันลี่ได้บอกกับนายกอังกฤษว่าอีธานกำลังจะบุกเข้ามาเพื่อจับตัวท่านไป แล้วทั้งหมดก็ได้พูดไปพูดมา ก็มีการพูดถึงซินิเคต นายกอังกฤษก็เริ่มสงสัย จึงหันไปถามแอชลีย์ว่าเขาได้ยกเลิกโครงการไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมันยังเกิดขึ้น และนายกอังกฤษก็เคยได้ยินชื่อโซโลมอนเลนด้วย แล้วฮันลี่ก็ได้รู้ว่าซินิเคตเป็นองค์กรที่มีอยู่จริง นายกอังกฤษยังบอกอีกว่าองค์กรซินิเคตเป็นโครงการของผอ.แอชลีย์ที่ใช้สายลับประเทศอื่นๆ ให้ตัวตนใหม่แก่พวกเขา แล้วตั้งองค์กรเอาไว้ใช้งาน แผนการและงบประมาณถูกซ่อนเอาไว้ในต่างประเทศ โดยมีชื่อว่ากล่องแดง ซึ่งมีเพียงนายกคนเดียวที่เปิดมันได้ ในขณะที่นายกกำลังจะเดินออกจากห้อง แอชลีย์ก็ยิงปืนยาสลบใส่นายก ทำให้นายกสลึมสลือ ก่อนที่แอชลีย์จะถอดหน้ากากออก เผยตัวออกมานั่นก็คืออีธาน ตัวยาทำให้นายกไม่รู้ตัว ปล่อยให้พวกอีธานสแกนม่านตา สแกนลายนิ้วมือ และให้นายกพูดออกเสียงปลดล็อกกล่องแดง ในขณะเดียวกันแอชลีย์ตัวจริงก็เดินเข้ามาในห้อง อีธานเลยยิงปืนยาใส่ ตัวยาทำให้แอชลีย์พูดความจริงว่า เขาคือผู้ก่อตั้งโครงการซินิเคต แต่ถูกโซโลมอนเลนหักหลัง แอชลีย์พยายามกลบเกลื่อนความผิด จึงได้ลบข้อมูลในดิสที่อีซ่าเอามาให้ หลังจากนั้น แบรนด์ได้บอกให้ฮันลี่เตรียมบทว่าแอชลีย์ยิงนายก แล้วฮันลี่ก็เป็นคนเข้ามาช่วยเอาไว้ ซึ่งคนที่เกี่ยวข้องก็จะมีแค่นี้ ฮันลี่ก็ยอมร่วมมือ เพราะเขาเห็นแล้วว่าซินิเคตมีอยู่จริง หลังจากนั้นอีธานได้โทรไปหาเลนแล้วบอกว่าได้ของมาแล้ว นัดเจอกันที่ไหน แต่ก่อนที่อีธานจะไป เขาก็ได้เปิดข้อมูลในดิสดูก็ปรากฏว่า มันคือข้อมูลการโอนเงินเข้าองค์กรซินิเคตจำนวนหลายพันล้านดอลลาร์ และถ้าการโอนเงินนี้สำเร็จก็จะไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วย ลูเทอร์กับแบรนด์ก็บอกว่า ภารกิจหลักของพวกเขาคือการทำลายล้างองค์กรซินิเคต อีธานจึงได้ทำลายดิสทิ้ง หลังจากนั้น อีธานได้มาจุดนัดซึ่งเป็นร้านกาแฟแห่งหนึ่ง อีธานก็เห็นเบนจี้ถูกติดอยู่กับระเบิด โดยมีอีซ่านั่งอยู่ข้างๆ และรอบๆร้านก็มีลูกน้องของเลนอยู่จำนวนมาก ระเบิดเหลือเวลาอีกประมาณ 3 นาที อีซ่าก็บอกว่าเมื่อเลนได้ดิสเธอจะต้องฆ่าอีธานกับเบนจี้ ถ้าไม่อย่างนั้นเลนจะกดระเบิด แต่หลังจากการเจรจา อีธานได้ใช้วิธีบอกเลนว่าเขาไม่มีดิสแล้ว ข้อมูลในดิสทั้งหมด อีธานจำไว้ในหัวหมดแล้ว ซึ่งข้อมูลนั้นมันคือข้อมูลจำนวนเงินหลายพันล้าน และถ้าฆ่าเขาก็ไม่มีเงิน และถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีซินิเคต เลนจึงยอมยกเลิกระเบิด และปล่อยเบนจี้ไป หลังจากนั้นเลนก็ได้สั่งลูกน้องฆ่าอีซ่าและจับเป็นอีธาน อีธานจึงเอาตัวเองบังอีซ่าเอาไว้ เพราะเลนไม่ยอมให้เขาถูกยิงอย่างแน่นอน หลังจากนั้นอีธานก็ได้ล่อเลนให้ตามไปในที่แห่งหนึ่ง เป็นที่ที่ลูเทอร์กับแบนเตรียมกับดักเอาไว้ ซึ่งเลนก็คิดว่าตัวเองจะชนะอยู่แล้ว จึงตามอีธานไป แต่กลายเป็นว่าเลนโดนกับดักจับเอาไว้ในกล่องแก้ว แล้วเปิดแก๊สอัดใส่ แบบเดียวกันที่เลนทำกับอีธานเมื่อตอนต้นเรื่อง แล้วเลนก็ถูกอีธานจับตัวไป อีซ่าภารกิจเธอจบและเป็นอิสระ ส่วนฮันลี่ได้ขอให้กรรมการสภาสูงตั้งหน่วย IMF ขึ้นมาใหม่ โดยอ้างเหตุผลว่าที่สั่งยุบ IMF ในครั้งนั้น เป็นแผนการหลอกองค์กรซินิเคตให้ตายใจ เพราะเขารู้ว่าองค์กรซินิเคตกำลังแทรกแซงเข้ามาในสภาสูง การสั่งยุบ IMF จึงเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเปิดโปงองค์กรซินิเคต และที่เขามาที่นี่เพราะต้องการให้เปิดหน่วย IMF อีกครั้ง แล้วหนังก็จบครับ